เวลาคนพูดถึงนาฬิกา G-Shock ที่ดีที่สุดสักเรือนหนึ่งเนี่ย หลายๆคนก็จะมีชื่อของพวกตระกูล GA 2001 ใช่ไหมครับ หรือว่าบางทีก็เป็น DW 5006 อะไรแบบนี้นะ หรือแม้แต่พวก GN 10 พวกตัวคลาสสิกตัวยอดฮิตทั้งหลาย แต่ต้องบอกว่าเรือนที่ผมถืออยู่นี้เนี่ย ผมยกให้เป็นหนึ่งในนาฬิกา G-Shock ที่คุ้มค่าแล้วก็ดีแล้วก็น่าใช้ที่สุดแบบเรียกว่าเหนือความคาดหมายมากๆนะครับ นาฬิกา G-Shock เรือนนี้เนี่ยรหัส GMD B300 เป็นนาฬิกาเรือนที่ครบเครื่องทุกอย่างทั้งเรื่องการใช้งานแล้วก็เรื่องการติดตาม smart function หลาย ๆ อย่างที่เราควรจะได้ใช้ในทุกวันด้วยนะครับ มันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Time Zone แบรนด์กล่องหมุนนาฬิกาคุณภาพสูงจากประเทศไทยที่มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปี สินค้าครอบคลุมทุกรูปแบบ ตอบโจทย์ทุกความต้องการ พร้อมบริการหลังการขายครบวงจรด้วยการรับประกัน 5 ปีเต็ม คิดถึงกล่องหมุนเมื่อไหร่ คิดถึง Time Zone ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้ description อันดับแรกอยากจะมาพูดถึงดีไซน์ของนาฬิกาเรือนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงฟังก์ชันนะ ตัวนาฬิกาเนี่ยเป็นเรือนที่หน้าตาจะมาแนวคล้ายๆพวกตระกูล GA 2001 นะ แต่ว่าไซส์เนี่ยจะมีขนาดเล็กลงนะครับ แล้วก็ใส่ใช้งานง่ายขึ้น แล้วก็แน่นอนว่าหน้าปัดด้านในเนี่ยมันจะคนละแนวกับ GA 2001 เลยนะ จะเหมือนกันแค่ตัวขอบด้านนอกแบบนี้นะครับ แล้วก็สังเกตว่าเรือนนี้เนี่ยจะมีปุ่มด้านล่างมาให้ด้วยตรงนี้นะ ซึ่งตรงนี้เป็นปุ่มเปิดไฟนะครับ นี่กดปั๊บไฟติดแบบนี้ ไฟก็แบบค่อนข้างอ่านใช้งานง่ายเลย ซึ่งแน่นอนว่าทรงเนี่ยหลายๆคนเห็นปั๊บก็จะชอบได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่าเป็นทรงที่มันฮิตมากๆของทาง G-Shock อยู่แล้ว แต่ว่าด้านในเนี่ยมันก็เป็นหน้าปัดที่ให้เราได้เห็นพวกตัวเลขหรือว่าพวกตัวอักษรที่แบบมันเป็นคนละแนวกับ GA 2001 ไปเลยอะ่ะ คืออย่างตัวนั้นเนี่ยมันยังมีความเป็นอนาล็อกประมาณนึง แต่ว่าอันเนี้ยคือค่อนข้างจะไปทางดิจิตอลแล้วก็ดูเป็นนาฬิกาที่เน้นฟังก์ชันกว่าประมาณหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ภาพรวมข้างๆเนี่ยต้องบอกว่าเป็นนาฬิกาที่ดีไซน์ออกมาได้ดูเรียบร้อยดีนะ คือมันอาจจะดูมีชิ้นส่วนมีเหลี่ยมมุมเยอะนะ แต่ว่ามันดูใส่ใช้งานง่ายอ่ะ แล้วก็มันจะมีชิ้นส่วนตรงเนี้ยที่มันเป็นพลาสติกที่เอาไว้ทำให้เวลาอยู่บนข้อมือเนี่ยมันสามารถกระชับข้อมือได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราใส่ G-Shock เรือนใหญ่ๆหน่อยใช่ไหมครับ ส่วนมากคนจะเจอปัญหาแบบมีพื้นที่ว่างตรงนี้ แต่ว่าเรือนนี้เขาดีไซน์ให้มันตรงเนี้ยมันถมไม่เรียบร้อยละ ดังนั้นเวลาอยู่บนข้อมือเนี่ยมันจะพาดตรงเนี้ยได้พอดีเป๊ะเลยอย่างเงี้ย มันจะแบบมีความแปะบนข้อมือไปเรียบร้อยเลย ซึ่งถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีนะ แต่ว่าเรื่องสีเนี่ยผมอาจจะตินิดนึงว่า คือจริงๆอยากให้สีมันดูกลืนๆหรือว่าจมๆเป็นสีเทาไปน่าจะดูใช้งานง่ายกว่านะครับ อันนี้ผมเข้าใจว่าเขาอาจจะออกแบบมาให้แบบมีความเป็นยูนิเซ็กประมาณนึง ผู้หญิงก็ดูใส่ได้ไม่ได้ดูแมนมากอะไรแบบนี้ แต่ว่าเวลาใส่อะมันรู้สึกว่าไอ้สีเนี่ยมันรู้สึกกระโดดไปหน่อย ดูกวนไปนิดนึง ถ้าเกิดคุมโทนได้มากกว่านี้ หรือว่าสีเดียวกับตัวปุ่มตรงเนี้ยผมว่าก็จะดูเนียนตามาก แล้วก็ตัวสายเนี่ยเป็นสายยางเรซินแบบสไตล์ G-Shock ปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็ตัวบานพับตรงนี้เนี่ยเป็นพลาสติกนะธรรมดาเลยนะครับ ไม่ได้เป็นโลหะ ก็เรียกว่าจะเน้นความบางเบานะครับ เน้นความเบาใส่สบาย ส่วนขนาดตัวเรือนของเรือนนี้เนี่ยวัดให้ดูก่อนนะครับว่ามันเล็กใส่ใช้งานง่ายแค่ไหนนะ ประมาณ 2.7 มิลเท่านั้น ซึ่งถือว่าใส่ใช้งานดีมากนะ ไซส์นี่คือแบบคล่องตัวมากเลย แล้วก็ความหนาเนี่ยแค่ประมาณ 10.6 10.7 มิลเท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่าบางมากเลยถ้าเกิดเทียบกับ G-Shock ในตลาดทั่วๆไปนะ ส่วน lug to lug เนี่ยประมาณ 54 มิล ซึ่งไม่ได้มีปัญหาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทรงนาฬิกาเนี่ยมันโค้งออกมาแล้วก็กระชับกับข้อมือได้ดีอยู่แล้ว แล้วก็น้ำหนักเนี่ยชั่งออกมาอยู่ที่ 40 กรัมเท่านั้นนะครับ เบามากเลย มาดูฟังก์ชันของเรือนนี้กันนะครับว่าทำไมผมถึงได้บอกว่ามันคือเรือนหนึ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะหาซื้อได้เลย โดยความสามารถพิเศษที่นาฬิกาเรือนนี้ทำได้เนี่ยมันคือการนับก้าวเดินครับเพื่อนๆ ซึ่งฟังก์ชันการนับก้าวเดินเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่ผมว่ามันก็ดูมีความเป็นสมาร์ท Watch ประมาณหนึ่งนะครับ คือสามารถดูได้ว่าวันแต่ละวันเนี่ยเราเดินมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ดูความ active ดูความแบบออกกำลังกายของเราได้ประมาณหนึ่ง แต่โอเคมันอาจจะไม่ได้ลงลึกถึงขั้นแบบเอาไปวัดการออกกำลังกายไปวิ่งไปแบบนับ cardio นับแบบจริงจังอะไรได้มากขนาดนั้น แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยการนับก้าวเนี่ยมันสามารถบ่งบอกได้ว่าคุณเนี่ย burn ไปได้กี่กิโลแคลอรี่ต่อวันอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นก็ถือว่ามันเหมือนเป็นสมาร์ท Watch เรือนหนึ่งแล้วกันนะที่ทำให้เราดูได้ว่าวันแต่ละวันเรา burn ไปมากน้อยแค่ไหน เราควรจะเดินมากขึ้น หรือว่าควรจะขยับตัวมากขึ้นไหมไอตัวเนี้ยจะช่วยได้ ซึ่งวิธีการนับก้าวก็คือใส่ไปเลยดื้อๆนะครับไม่ต้องทำอะไรกับมันทั้งสิ้น แค่ใส่บนข้อมือแล้วมันก็จะทำการนับก้าวให้เราไปเรียบร้อยเลยนะครับโดยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะดูการนับก้าวเนี่ยบนหน้าจอด้านหน้าไหมคือหน้าจอปกติจะเป็นแบบนี้ แล้วก็มันจะมี indicator ด้านบนนิดนึงอย่างเงี้ยนะครับว่าตอนนี้ความใกล้เคียงกับการทำเป้าหมายเราอะนะครับมันถึงไหนแล้ว ซึ่งเราสามารถเซตทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยได้ผ่านแอปพลิเคชัน Casio Watches นะครับโดยที่เราสามารถกดให้ตัวด้านล่างเนี่ยมันแสดงผลเป็นการนับก้าวได้ด้วยที่ปุ่มขวาบนแบบนี้นะครับอันนี้คืออยู่ด้านหน้าที่เป็นเมนูฟังก์ชันทั่วไปนะ กดขวาบนปั๊บเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นการนับก้าวตรงนี้ ซึ่งอันเนี้ยคือผมเดินไป 73 step ก่อนที่จะมาถ่ายรีวิวนี้นะ ผมก็ใส่นาฬิกาแล้วก็ลองเดินเพื่อให้มันขึ้นมา ซึ่งอันนี้แหละคือจำนวนการเดินในแต่ละวันนะ แล้วก็มันจะมีการเก็บ record ให้เราดูด้วยนะครับว่าใน 7 ชั่วโมงหลังสุดเนี่ยกราฟเราในการเดินมันจะเป็นยังไง ซึ่งมันจะขึ้นกราฟมาตรงด้านซ้ายนี่นะ มันจะเป็นแบบกราฟสวยๆเลย แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็นการบอกว่าเราเนี่ยทำตาม goal ของเราเนี่ยเต็ม 100%เนี่ยได้เท่าไหร่ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าตั้งค่าได้ผ่านแอปนะครับ โดยตัวแอปเนี่ยเข้าไปเป็นแบบนี้นะครับ ผมลองกดให้ดูนิดนึงนะ คือด้านในเนี่ยก็จะมีแบบพวกโหมดการตั้งค่าต่างๆนานา ก็จริง ๆ ก็เป็นการตั้งค่าที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ คือแบบพวก sync เวลาพวกอะไรทั่วไป แต่ว่าสิ่งที่แบบมันมีประโยชน์ก็คือหลังจากที่เราใช้งานนาฬิกาเรือนนี้แล้วใช่ไหมครับ เราอยากจะ sync ไอ้ตัวเลขเนี่ยที่มันเป็นการ step การเดินเนี่ยเข้าไปหามือถืออะเราสามารถกดที่ปุ่มซ้ายล่างได้ ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะต้องทำการ pairing กับตัวมือถือก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งทำได้ไม่ยากมากนะ พอเรา pair เรียบร้อยแล้วปั๊บเนี่ย แล้วเราแบบอยากจะ sync ตัวก้าวเข้าไปเนี่ย เราก็กดซ้ายล่างค้างไว้ 3 วิแบบนี้นะครับ ปุ่มโหมดซ้ายล่างนะ มันก็จะ sync auto เลยนะครับ คอยดูนะ มันจะแบบไปอัตโนมัติเลย โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนี่นะครับ connecting เรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็จะมีการถ่ายข้อมูลตรงนี้ว่าเราวิ่งเท่าไร เรา burn ได้กี่แคลทั้งหลายเนี่ยลงไปในมือถือเราเลย แล้วเราสามารถเข้าไปดูได้นะครับที่ด้านหน้าตรงนี้ที่มันเป็นแบบโหมด home ตรงนี้เราก็จะดูได้ว่าอันเนี้ย73 ก้าวเมื่อกี้มันวิ่งมาละ แล้วก็ burn ไปกี่แคลอะไรก็ว่ากันไปก็ขึ้นมาทั้งหมดให้ดูนะครับ ถือว่าเป็นระบบที่ใช้งานง่ายนะ แล้วก็สามารถเข้าไปตั้งค่าต่างๆนานาของนาฬิกาได้ละ เพราะว่าเรา connect เรียบร้อยแล้ว ซึ่งพอเราใช้งานเสร็จปั๊บเนี่ยก็ กดปิดการ connect ด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่กดปิดการ connect เนี่ย มันก็จะกินแบตนาฬิกาไปเรื่อยๆ โดยที่ตามสเปคจริงๆอ่ะมันจะอยู่ได้ประมาณสัก 2 ปีนะครับ ตามตัวเลขที่เขาเคลมนะ แต่ว่าคือผมเชื่อว่าในการใช้งานจริงมันมีการเชื่อมต่อ มีการใช้นั่นใช้นี่ มันต่ำกว่า 2 ปีแน่ๆ แต่ก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะพอสมควรแล้วนะสำหรับนาฬิกาที่มันวัดก้าวเราได้ทุกวันอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดการวัดก้าวนะ ถือว่าใช้งานง่ายมากเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย ใส่อย่างเดียว แล้วก็ดูตัว step อย่างเดียว แล้วก็กด sync นานๆทีอะไรแบบนี้นะ ส่วนโหมดอื่นๆของนาฬิกานะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ มีจับเวลาเดินหน้าถอยหลังนะครับ มีการดู record ย้อนหลังได้ด้วยนะครับ ว่าเราเดินอะไรยังไงมากน้อยแค่ไหน แล้วก็อันนี้ก็เป็นโหมดจับเวลาอีกโหมดหนึ่งนะครับ จับเวลาถอยหลังนะ แล้วก็อีกอันเนี้ยเป็น DT นะครับ DT ก็คือ Dual Time ซึ่ง Dual Time เนี่ยผมว่าก็ดีตรงที่เราสามารถตั้งเวลา Time Zone ที่ 2 ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเลือกเมือง ซึ่งเอาจริงๆผมชอบอันนี้มากกว่านะ คือหลายๆคนจะเคยมีนาฬิกา G-Shock ที่มันสามารถเลือก Time Zone ได้อะว่าอ่ะ Time Zone แรกเป็นประเทศไทยเราใช่ไหมครับ Time Zone ที่ 2 เอาเป็นแบบฮานอยจาการ์ตา เป็นโตเกียว เป็นซิดนีย์ เป็นอะไรแบบนี้ ซึ่งไอตอนตั้งอ่ะมันต้องมาไล่กดเอาอะว่าจะให้แบบเป็นประเทศนั้นๆ เป็นเมืองหลวงประเทศนั้นๆ ซึ่งเราก็ต้องรู้ชื่อเมืองหลวงประเทศเขาด้วยใช่ไหมครับ แต่ว่าเรือนนี้เนี่ยมันเป็นแบบ dual time zone แบบ manual นิดนึงอ่ะ แต่ผมว่ามัน work กว่านะตรงที่เราสามารถตั้งได้เลยแบบนี้นะครับ กดที่ซ้ายบนนะ แล้วเราก็เลือกตั้งได้เลยว่าเราจะให้แบบมันเป็นเลขอะไรนะครับที่ด้านหน้าอย่างเงี้ย เป็น AM PM สมมุติว่าประเทศไทย 10 โมง PM เราอยากให้ time zone ที่ 2 เป็น 4 โมง PM ก็กดไป 4 โมง แล้วก็กด adjust อีกทีหนึ่งตั้งค่าได้เลย โดยที่โอเค อาจจะต้องทำการบ้าน search Google นิดนึงว่าตอนเนี้ยประเทศที่เราอยากจะดูเวลาเนี่ยมันกี่โมงแล้ว แต่ว่ามันเป็นการตั้งแบบตรงๆอ่ะก็ไม่ต้องมาคอยหาพวกชื่อเมือง ซึ่งผมว่าอันนี้ make sense มากเลย แล้วก็ในการใช้งานจริงเนี่ยรู้สึกสะดวกดีนะครับ เวลาเอาไปต่างประเทศเนี่ยผมว่ามันแบบมีประโยชน์ดีแล้วก็เสียเวลานิดนึง แต่ว่าความคล่องตัวเนี่ยก็ดีกว่านะ แล้วก็กลับมาเนี่ยเป็นนาฬิกาปลุกนะครับ มีนาฬิกาปลุกด้วย แล้วก็กลับมาเป็นโหมดดูเวลาทั่วไปละนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้แบบมันเป็นโชว์ step ด้านล่าง หรือว่ากลับไปเป็นหน้าจอปกติที่แบบเป็นโชว์พวกวันท่งวันที่อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นหน้าจอปกติวันที่เนี่ยด้านบนมันก็จะแบบเป็นการวิ่งวินาทีละ คือตัวสเกลที่เอาไว้บอกว่าตอนนี้ทำได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะจากเป้าหมายที่เราตั้งไว้อะมันจะอยู่ด้านบนตอนที่เราเลือกแบบเป็นโหมด step นะครับ คือสเกลที่มันเอาไว้บอกว่าเราเดินได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยมันจะอยู่แค่ในโหมดที่เราเอาไว้โชว์ step แต่ถ้าเกิดเป็นหน้าจอทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นตัวเข็มวินาทีแทนอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ฟีเจอร์มาตรฐานของเรือนนี้เลยนะ อ่ะขึ้นข้อให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง คือนาฬิกาเรือนนี้ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะทำให้คนข้อมือเล็กเนี่ยใส่ง่ายมากเลย อย่างผมเองเนี่ยผมใส่รูที่ 3 ด้วยนะ คือรูที่2เนี่ยรู้สึกแบบแน่นๆไปละนะครับ แต่ถ้าเกิดผมจะไปวิ่งไปออกกำลังกายไปเดินเร็วอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบใส่รู2เพื่อให้มันกระชับขึ้นนิดนึงอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ตัวที่รัดสายเนี่ยมีตัวล็อกตรงนี้ด้วยนะครับนี่เป็นแบบเขี้ยวเล็กๆทำให้สามารถล็อกได้ดีมากขึ้นด้วย คือเหมือนคิดมาดีแล้วว่าคนใส่นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยต้องการความ active ต้องการเอาแบบไปเดินใช้งานเดินออกกำลังกายในแต่ละวันอะไรแบบนี้ได้ด้วยอ่ะตอนอยู่บนข้อก็เลยแบบเนี่ยดู clean ดูเรียบร้อยดี แล้วก็คือผมชอบตรงที่มันเป็นนาฬิกาที่ใส่ได้ทุกวันโดยที่มันก็ดูเป็น G-Shock เท่ๆเรือนหนึ่งอ่ะซึ่งมันมีสีอื่นอีกเยอะเลยนะครับแบบสีแบบผู้หญิงผู้หญิงเยอะเลยแต่ว่า สีดำเนี่ยน่าจะยูนิเซ็กสุดแล้วก็เหมาะกับผู้ชายที่สุดละนะครับใส่ใช้งานง่ายมากแล้วก็เบามากเบาอารมณ์เหมือนกับเป็น wristband อันนึงเลยนะครับคือแทบไม่รู้สึกว่าใส่นาฬิกาอยู่เลย ดังนั้นมันสามารถเป็นนาฬิกาที่ใส่ได้ทุกวันจริงๆ แล้วก็เวลาผมใส่เรือนนี้ไปออฟฟิศไปทำงาน หรือว่าไปในที่ที่แบบต้องทำงานคอมอ่ะเราก็จะไม่ต้องกลัวเรื่องรอยขีดข่วนอะไร เพราะว่าอันเนี้ยมันก็เป็นพลาสติกใช่ไหมแล้วก็ตรงเนี้ยก็เป็นเรซินเป็นยาง ดังนั้นมันขูดได้เต็มที่นะครับไถไปไถมาทำงานคือแบบ make sense ดู perfect มาก คือเหมาะทั้งคนทำงานออฟฟิศที่ต้องการออกกำลังกาย หรือว่าต้องการวัดแคลอรี่แต่ละวันอะไรแบบนี้คือแบบมันเหมือนดีไซน์มาเพื่อ urban life จริงๆนะครับก็เลยถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่ผมแบบค่อนข้างจะชื่นชมในความครบเครื่องของเรือนนี้นะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมจะไม่ได้ชมหรือว่าอวยมันมากเท่าไหร่ ถ้าราคามันเนี่ยไม่ได้เปิดมาแค่ 2,000 กว่าบาทนะเพื่อนๆ คือ 2,000 กว่าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นราคาที่ถูกกว่า GA 2001 ที่มันเป็นอนาล็อกอีกนะ คือแบบมันเป็นราคาที่ปกติเราก็ซื้อได้แค่ Casio รุ่นทั่วไปที่แบบมันไม่มีฟังก์ชันอะไรเลย แล้วก็เป็นเครื่องควอตซ์3เข็มธรรมดาด้วยซ้ำอะไรแบบเนี้ยแต่เรือนเนี้ยมันคือแบบได้ทุกอย่างจริงๆอะทั้งเรื่องความเป็นฟีเจอร์ Smart Watch sync กับมือถือได้ต่อบลูทูธได้ วัดก้าวได้ดูแบบ percentage ของ goal ที่เราตั้งไว้ได้ว่าเราอยากจะเดินกี่ก้าวแล้วก็จับเวลาเดินหน้าถอยหลัง time zone ที่ 2 ได้หมดเลยไปต่างประเทศได้ คือแบบไม่รู้จะ perfect ยังไงละนะครับสำหรับเรือนนี้นะ ดังนั้นสำหรับผมก็เลยมองว่าอันเนี้ยมันคือหนึ่งใน hidden gem ละกันนะครับหรือว่าแบบเป็นเพชรเม็ดงามที่มันอาจจะยังไม่ได้ดังมาก แต่ผมเชื่อว่าหลังจากคลิปนี้ on แล้วคนได้ไปลองซื้อกันเนี่ยเชื่อว่าจะต้องมีการพูดถึงเรือนนี้มากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับมั่นใจมากเพราะว่ามันดีมากจริงๆนะอันนี้แนะนำเลยซื้อให้ลูกให้หลานก็ยังได้นะครับคือแบบ work มากก็ลองไปซื้อกันดูนะครับมีหลายสีเลยลองไปเลือกกันได้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ